สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคม 67 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เช้าๆ อากาศก็ยังหนาวๆอยู่เนาะ อากาศเย็นอากาศหนาวค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มก็ยังคลุมผ้าให้ค่ะ ตอนกลางคืนเนาะ เพื่อความอบอุ่นของน้องนกค่ะ ก็อย่าลืมใส่ใจห่วงใยดูแลน้องนกด้วยนะคะท่านผู้ชม อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวนกไม่สบาย เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไข้กัน การไปหาหมอแต่ละครั้งค่ายาไม่ใช่บาท2บาทค่ะ ค่ายาแพงนะคะ ค่ายาแพงมากเลยน้องนกเนี่ย และนี่ก็คือเจ้าออร่าค่ะ เป็นเมียของเจ้านำโชคเนาะ เมื่อวานก็แยกออกจากกันค่ะ ให้มาอยู่อบไฟก่อนค่ะ อากาศหนาวๆก็ร่างกายน้องไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ส่วนเจ้านำโชคเราก็ยังไม่ได้ลงรังให้ค่ะ เพราะว่าเจ้าออร่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ก็เมื่อวานนี้สายหื่นก็โอ้โหวิ่งไล่จะข่มขืนเมียเจ้าของ เมียไม่ให้ก็ไล่จิกอ่ะ ก็เลยแยกออกมามาอยู่กรงมาอบไฟค่ะ ให้มาอยู่กับน้องๆอบไฟอุ่นๆเนาะ สำหรับหลอดไฟที่บ้านก็ใช้หลอดไฟแบบไม่มีแสงเนาะ มันจะร้อนกว่าค่ะ มันจะร้อนกว่าหลอดไฟสีเหลืองอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องหลอดไฟเท่าไหร่ค่ะ พูดไปเดี๋ยวพูดผิดอีก <laughs> ถ้าใครสนใจ ถ้าใครสงสัยก็ทักมาถามได้ค่ะ นี่ค่ะ แยกออกมาก็มาอยู่กับน้องๆเนี่ยค่ะ เช้านี้ก็เลยปล่อยออกมาเดินเล่นข้างนอก ข้างบนมันก็จะมีไฟอบเนาะ ก็จะอุ่นๆ ถ้าเขาเดินเล่นค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้เจ้าสมูทตี้ค่ะ คุยเก่งค่ะ ไม่ค่อยได้ออก ไม่ค่อยได้มีเวลาเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นๆเนาะ <laughs> ก็สำหรับกรงที่เห็นก็คือเป็นกรงของน้องแมวนะคะ เพื่อนให้มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีอยู่2กรงเนาะ ก็ไม่แนะนำให้เอามาเลี้ยงเอามาใช้กันนะคะท่านผู้ชม มันอันตรายค่ะ ปีใหม่เราก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะ โละออกแล้วค่ะ เช้าๆคุณตาก็ให้มิลเลตค่ะ มิลเลตกินเล่นค่ะ แต่ยายจะแพ้ไอ้เม็ดจิเลตค่ะ ถ้าโดนแล้วก็จะคันเยียบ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 ค่ะ กรงนี้เห็นยายไม่ได้อ่ะ อ้อน พามาดูผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวสายหื่นค่ะท่านผู้ชม หื่นจริงๆ อ้วนตุ๊กปุ๊ก โอ้โห ขี่เมียเนี่ย โอ้โห ขาแทบหัก ไม่ผ่อนแรงเลย เจ้านำโชค เมียเขาอยู่ข้างล่างค่ะ เขามาส่องเมียเขา <laughs> <laughs> เลยเปิดกรงให้ดู <laughs> มันจองหองมากเลยอ่ะ สำหรับเจ้านำโชคเนี่ย โอ้ยเลี้ยงออกมาจะแกะออกจากไข่เลยค่ะ เป็นตัวแรกที่เลี้ยงแบบโอ้ยมือสั่นกลัวไม่รอด เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็ไม่สบาย อีกกิโล แต่โตมานี่อ้วนตุ๊กปุ๊กเลยค่ะ เหมือนเขาเป็นนกที่แบบว่าถูกตามใจแล้วเสียนิสัย เสียสันดาน <laughs> หวงเมียค่ะ เข้าใกล้ไม่ได้จะจิกยาย เมียเขาก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ หนาวๆก็เลยจับแยกค่ะ จับแยกไปอบไฟ ไอ้ทางนี้ก็เป็นห่วงเมีย เอาคอยชะเง้อ คอยชะเง้อ แอบดูอยู่นั่นแหละ เพราะว่ามันมองเห็นเนาะ เนี่ย ส่วนเมียก็ใช่ย่อยที่ไหน ห่างผัวก็ไม่ได้อีก เอ้ย ออร่า ออร่าเอ้ย ห่างผัวไม่ได้ค่ะ เข้ามาอยู่กรงนี้ก็โอ้ยคอยชะเง้อมองดูต่างคนต่างมองกันน่ะ โอ้ยไล่จิก ไล่จิกเลยก็สงสารค่ะ เดินกระเพกกระเพกก็เลยจับแยกให้มาอบไฟ เวลานกไม่สบายนกไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็จะอบไฟ เพราะว่ามันก็ช่วยได้ดูเขาชะโงก ดูชะโงกดูผัว โอ้ย คิดถึงผัวเหรอ
ก็บอกว่าโอ้โหหาชมยาก
ออร่าเอ้ย
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมแปะลิงก์จีนไว้ให้แล้วซึ่งทั้งสองลิงก์เนี่ยสามารถ
เช้าๆอากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ใส่ใจดูแลห่วงใยน้องนกกันนะคะ
ลิงก์เนี่ยมันจะมี
ค่ายากับแพงแพงเด้อหาหมอนี่หาหมอนกนี่ค่ะ หมอสัตว์ปีกนี่ ไม่อยากพูดเลยค่ะ
ให้ Google
ก็เอาเป็นว่ารู้ดีรู้เยอะรู้จริงมั่งเป็นบางเคสค่ะ บางเคสไม่น่าใช่ก็แพงเกินเนาะ
คล้ายแบบว่ามันจะมีการ
ออร่าลุกลี้ลุกลนอยากไปหาผัวแล้วค่ะ ปีนแล้วค่ะ ปีนกรงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สงสัยเหมือนกันว่า
โอ้ยกินฮอดผัว เนี่ย ดึงออกก็โวยวายอีกนั่นผัวมารับอ่ะ
ข้ามไปคือมันจะมี
นำโชคอ่ะ ถ้าเจอเมียแล้วแบบยายจะเข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ เขาหวงเมียเขาค่ะ เขากลัวว่ายายจะจับเมียเขาแยก <laughs> ตรงข้ามกับตาค่ะนะก็เห็นตานี่อเจาะสอเลาะโอ้โหหมั่นไส้ เขากลัวว่ายายจะจับแยกเอามาตามกัน
ความคิดเห็นเป็นไปในทางเดียวกัน
เอา นำโชคมาตามเมียกลับเข้ากรงเอาดูท่านผู้ชม
จริงๆการแข่งขันในวอลเลย์บอล
นำโชคมาตามเมียกลับบ้าน
เกี่ยวมากเลย
<laughs> นำโชคมาตามเมียกลับเข้ากรงค่ะ
มาเริ่มต้นที่ดี
โอ้ยออร่าเอ้ย
เกี่ยวประสบการณ์
นี่แหละเนาะผู้หญิง ถ้าได้รักแล้วก็รักเลยเนาะลูกเอ้ยไอ้นำโชคมันนิสัยไม่ดี เอามาตามเมียเข้ากรง แล้วก็ไม่ให้ยายจับด้วยนะ พอจะจับเมียนี่จิกยายเลยอ่ะ ไม่ให้ยายจับ สูก็เป็นจังซี่ อ้าว ออร่าไม่อยู่ไฟอบแล้วใช่ไหมลูก โอ้ผัวมาตามกลับบ้าน โอ้หนอ เออ อ้าวปีนขึ้นไปทำไม เมียกลับมาแล้วจะปีนไปทำไมอีก อ๋อ อ๋อ จะบอกยายว่าอะไร นำโชคจะบอกยายว่าอะไร อะ เนอะปีนขึ้นมาที่สูงอย่างนี้หมายความว่าไง เออ เออเราไม่กลัวยายจับเอาไอ ออร่าไปอยู่ที่เดิมเหรอ อ๋ออยากประกาศ ว่าหนูแน่จริงเหรอโอ้โห หนูเก่งอ่ะหนูเก่งอ่ะหนูเก่งหนูตามเมียหนูกลับบ้านได้เออ อย่าทำเมียอีกนะถ้าทำอีกแล้วแม่จะเอา กลับมาที่เดิม นำโชคเอ้ยมันฉลาดเกินบักอันนี้นี่แม่ นำโชค โอ้เนาะ มาตามเมียกลับบ้านมาตามเมียกลับเข้ากรง พอมาตามเมียกลับเข้ากรงแล้วก็ว่าเออ กูเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็นำภาพน่ารักน่ารักมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เจ้านำโชคเขาไปตามเมียเขากลับเข้าบ้านค่ะกลับเข้ากรงนะคะ ถ้าชื่นชมชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ภาพน่ารักน่ารักบางภาพเราก็แบบเกินคาดกันเนาะ ก็ความน่ารักของเด็กๆนกบ้านน้องปลื้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนและเอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ